กินเมนูบ้านๆง่ายๆแบบธรรมดานะคะ เมนูคั่วไข่เคยทานกันไหมคะทุกคน เมนูคั่วไข่บ้านๆแบบธรรมดานะคะ
เจ้แว่นก็เคยไปดูคลิปเพื่อนๆเนาะ ก็วันนี้ก็อยากกินเนาะอยากกินแต่ก็ไม่มีผักอะไรมากมายหรอก ก็จะทำแบบง่ายๆนะคะคั่วไข่ให้สุกก่อนนะคะ ผักก็เท่าที่มีค่ะ เท่าที่มีอยู่ในตู้เย็นของเราอาจจะเสียงดังหน่อยนะคะเพราะมีคนใช้ปั๊มน้ำนะคะก็คั่วไข่ให้สุกนะคะ คั่วไข่ให้สุก คั่วไข่สุกของเราได้ที่แล้วเราก็เติมผักลงไปค่ะทุกคน ผักก็มีอยู่ในตู้เย็นแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ อาจจะไม่เข้ากันเนาะผักแต่ว่าเราก็ นี่นะคะเมนูง่ายๆของเรา คั่วไข่ใส่ผักนะคะ คนให้เข้ากันไม่มีใบแมงลักด้วยนะคะ คั่วตามที่มีเนาะ เพราะว่าไม่ได้ไปซื้อเอาตามตู้เย็นของเรานี่นะคะ รอให้เขาสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ขอเพิ่มน้ำซุปนิดนึงนะคะ เครื่องปรุงเราใส่ไปแล้วนะคะเราใส่แบบง่ายๆค่ะเครื่องปรุงเราก็มี น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวแค่นั้นค่ะทุกคน ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะคั่วไข่นะคะคั่วไข่ใส่ผักเมนูง่ายๆค่ะ อันนี้ก็เมนูนึกอยากจะกินขึ้นมาเนาะ อยากจะกินขึ้นมา ก็ทำแบบนี้เลยเดี๋ยวขอชิมดูก่อนนะคะ น่ากินไหมคะเมนูคั่วไข่ของเราเนาะเราก็ใส่ลงไปแล้ว โอเค ขออนุญาตปิดแก๊สค่ะ เรียบร้อยค่ะเมนูคั่วไข่ของเรานะคะ เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะทุกคน กล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่า เราก็ถ่ายเนาะนี่ค่ะยังร้อนอยู่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะตามมาเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคนเนาะแต่อาจจะไม่มี ใส่ใบแมงลักนะคะไม่มีใบแมงลักมาใส่เราก็ทำตามผักเท่าที่มีผักที่เราใส่ไปก็จะมีผักกาดขาวแล้วก็โหระพาเท่านั้นเองนะคะไม่ได้ใส่เยอะแยะอะไรเนาะนี่เลยค่ะ ไปกินกันแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ แต่เราจะกินให้อร่อยนะคะทุกคน bye bye ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปของเราค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิป